วัสดีนะทุกคนวันนี้มาเจอกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้ว แล้วก็วันนี้เราอ่ะจะมาไม่เชิงรีวิวมั้งเออก็อาจจะรีวิวก็ได้เนอะว่าแบบเราเตรียมของอะไรไปแล้วบ้างแล้วตอนนี้เตรียมไปได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคาร์ซีทซื้อแบบไหนรถเข็นซื้อแบบไหนที่นอนซื้อแบบไหนมีของพร้อมหรือยังเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกทุกคนนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการจัดกระเป๋าไป คลอดนะแค่การเตรียมของเฉยๆนะ อย่างแรกนะทุกคนที่เราคิดว่าแบบทุกคนควรจะมีนะก็คือราวตากผ้าอ้อมลูกหรือตากของลูกนะทุกคนเราจะบอกว่าสิ่งนี้มันกางออกมาได้แบบนี้ เราซื้อมาในราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทเราว่ามันคุ้มนะคือมันหนีบได้ด้วยแล้วมันก็สามารถตากแบบติดแบบนี้ได้ด้วยนะทุกคนเทมต่อไปนะทุกคนก็คือแผ่นรองคลาน อันนี้เราสั่งมาแบบหกฟุตนะคือเราตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวเราจะปูในห้องแล้วก็จะวางเบาะลูกทับอีกทีแต่ก่อนที่จะวางเบาะลูกทับก็คือจะต้องมีแบบเบาะ topper ประมาณหกฟุตอะวางทับอีกทีหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ลุกไม่ยากนะทุกคนส่วนนี่คือที่นอนเราเลือกเป็นแบบที่นอนกันกรดไหลย้อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นทำไมเราถึงเลือกที่นอนอันนี้นะสามี
ไม่อยากให้ลูกเป็นกรดไหลย้อน
เออก็เลยเลือกอ่ะ ง่ายมากเพราะมันเป็นที่นอนกันกรดไหลย้อนนี่เราก็สั่งมาเราจำได้ว่าอันนี้รวมส่งประมาณห้าร้อยกว่าบาทชิ้นละนะตกอยู่ที่พันนิดๆหมอนกันสะดุ้งประมาณสองร้อยกว่าบาทแล้วก็อันนี้ฟรีนะทุกคนด้านล่างของเบาะอะ ที่วางไว้อะเราจะไม่เปิดเพราะว่าเพราะว่าของมันเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญเรายังไม่มีตู้เสื้อผ้าลูกเดี๋ยวพอเรามีตู้เสื้อผ้าลูกอะพวกนี้ก็จะไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าลูกเพราะว่าข้างล่างนี้เป็นตู้เสื้อเออเป็นเป็นเสื้อผ้าลูกพวกเรานะแล้วก็สามีอะเคยให้คำแนะนำว่าต่อให้ลูกเรามีสองคนใช่ไหมเราควรปักที่เป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าตัวนี้เป็นของใครตัวนี้เป็นของใครนะทุกคนนี่คือกระเป๋า ที่แบบในอนาคตอะถ้าเวลาไปไหนก็จะพกของออกไปด้วยใส่พวกแพมเพิร์สลูกประมาณนี้อย่างที่บอกอันนี้ผ้าอนามัยหลังคลอดเราเลือกที่จะใช้เป็นแบบกางเกงนะทุกคนคือเราอะเห็นหลายคนอะใช้แบบห่วงแต่เรารู้สึกว่ามันใช้ยากเราก็เลยเลือกแบบนี้แทนผ้ายางรองฉี่ก็มีที่ใจดีให้มาเหมือนกันเราจะบอกว่าเห็นพี่เขาบอกว่ามันสำคัญมากเวลาที่แบบเปลี่ยนผ้าอ้อมลูกเราก็ต้องวางผ้านี้รองไว้นะมีพี่ให้มาเหมือนกันคือเบาะเปลี่ยนผ้าอ้อมคือมันจะเป็นพลาสติกแล้วมันก็จะสามารถพกไปที่ไหนก็ได้ด้วยแล้วเวลาใช้ก็คือใช้ตัวนี้ใช่ไหมบวกกับตัวนี้ลองไปแบบนี้แล้วก็ใส่ลูกเราเข้าไปในนี้แล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมนะทุกคนโอเคต่อไปนะทุกคนก็คือพระเอกของเราก็คือคาร์ซีทเราสั่งเป็นแบบคาร์ซีทกระเช้านะทุกคนคือจริงๆคาร์ซีทอะมันจะมีสองแบบสำหรับเด็กแรกเกิดมันจะมีศูนย์ถึงสี่ขวบที่ติดในรถเลยหิ้วไม่ได้แต่เราเลือกแบบคาร์ซีทกระเช้าที่หิ้วได้แล้วก็ ปรับเป็นรถเข็นได้ด้วยนะทุกคน เราเลือกอันนี้รุ่นนี้เพราะว่ามันมีเบาะ support คอให้ลูกด้วย แต่ถ้าสมมุติเราเลือกแบบติดรถอะเราต้องซื้อรถเข็นต่างหาก ที่สำคัญคาร์ซีทอันนั้นอะเราจะต้องไปซื้อเบาะ support คอให้กับลูกแล้วมันปรับระดับไม่ค่อยได้นะทุกคน เขามีผ้าคลุมแบบนี้มาให้ แต่ว่าเราอะควรไปซื้อมุ้งเพิ่มมาติดให้ลูกเรานะ ข้างหลังอะมันจะหิ้วได้ อ๋อสามีเราบอกแล้วว่ามันดึงมาได้ คือเวลาไปรับลูกที่โรงพยาบาลอะก็หิ้วคาร์ซีทตัวนี้ขึ้นไปให้คุณพยาบาล แล้วก็คุณพยาบาลก็จะใส่ลูกเรามาให้นะทุกคน ต่อไปนะทุกคนคือรถเข็น เราจะบอกว่ารถเข็นอันเนี้ยมันคือโครงรถเข็นที่เราสั่งมาที่เดียวกับคาร์ซีท เราจะบอกราคาก่อนว่าคาร์ซีทเราสั่งมาตัวละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาท อาตีซะพันหก พันหกสองตัวก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย แล้วก็โครงรถเข็นอันเนี้ยมัน หกร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าค่าส่งมันก็จะประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาท เราก็จะตีเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ละกันนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ สองอันก็อยู่ที่ พันห้า พันห้า บวกกับ สามพันสองร้อย มันก็จะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย เราสั่งคาร์ซีทสองตัว รวมโครงรถเข็นแล้วอะราคาทั้งหมดอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท เราก็เลยมองว่ามันคุ้มกว่าการที่เราซื้อคาร์ซีทสองตัวติดรถ แล้วก็ซื้อรถเข็นอีกนะทุกคน เราจะบอกว่ารถเข็นอันเนี้ยมันสามารถพับได้อะและเดี๋ยวเราไปดูเวอร์ชั่นที่มันสมบูรณ์กันดีกว่าที่คาร์ซีทกับรถเข็นมาอยู่ด้วยกันนะทุกคน นี่นะทุกคนคือคาร์ซีทที่ประกอบกับโครงรถเข็นแล้วนะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อมุ้งมาครอบ แล้วก็เมื่อกี้เราลืมบอกไปว่าคาร์ซีทตัวนี้ใช้ได้จนถึงอายุกี่เดือนกี่ขวบนะ คือเราเห็นเขาเขียนว่า ศูนย์ถึงสิบห้า เดือน ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ขวบกับ สาม เดือน หรือน้ำหนักอยู่ที่ สิบสาม กิโลนะทุกคน ยิ่งเห็นแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่าอยากจะแบบอยากลองเข็นแบบให้ลูกนั่งแล้วอ่ะ แต่ก็อยากให้ลูกออกมาแบบว่าครบ สามสิบแปด สัปดาห์นะทุกคน แต่ว่า รู้สึกว่ามีความเป็นแม่มาก คือมันเป็นแม่อยู่แล้วทุกคน แต่มันมีความรู้สึกแบบว่าอยากให้ลูกได้ใช้อ่ะ สามีเป็นเหมือนกันไหม การเตรียมของของเราเนี่ย เราเริ่มเตรียมตั้งแต่ ประมาณ ห้า เดือน คือเราไม่มีเคล็ดใดๆ ไม่มีการมารู้สึกว่าเอ้ยควรเตรียมหลังคลอด เรามองว่าลูกแฝดอะ การเตรียมหลังคลอดอะ มันไม่ทันนะทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่าลูกเนี่ยจะออกตอนสัปดาห์ที่เท่าไหร่ อย่างน้อยๆอะควรเตรียมหมวก เตรียมถุงมือ เตรียมชุดให้เขา เตรียมแพมเพิร์สให้เขานะ แม่แฝดแต่ละคนอะ เตรียมของอะเตรียมไปได้เลย แต่ถ้าใครถือเคล็ดก็ ก็แล้วแต่ของเรา เราคงไม่มีคำแนะนำเรื่องเคล็ด เพราะว่าเราเป็นคริสเตียนนะทุกคน เราสามารถเตรียมของได้แบบ everything มากๆเลย โอเค สำหรับวันนี้ มีเท่านี้แล้วเราก็จะไปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจของเราด้วยนะ และในอนาคตทุกคนก็จะได้เห็นลูกๆของเรามานั่งในรถเข็นแน่นอนอ๋อที่สำคัญเพจของเราเนี่ยมีอยู่ใน Facebook ด้วย ถ้าใครกด Subscribe ให้กับ YouTube แล้วก็อย่าลืมพิมพ์เข้าไปที่แม่บ้านสายติสท์ใน Facebook ด้วยนะทุกคน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย